อยากคุยแล้วเหรอลูกนะ อยากคุยหรือยัง <laughs> คุยกับแม่หน่อย คุยกับแม่หน่อยสิ เร็ว อยากคุยไหม อยากคุยไหมคะ ฮะ อยากคุยไหมคะ อยากคุยไหมลูก เออ เอาคุยสิ ไอ้ คุยกับแม่หน่อย คุยกับแม่หน่อย อันนั้นคุณคุยกับแม่หน่อยครับ เร็วๆยิ้มหล่อๆก็ได้ยิ้มหล่อๆเลย ยิ้มหล่อๆเฮ้ย ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆหน่อย ไหนน้องหล่อขนาดไหนลูก หล่อไหมน้องคุณน่ะ หล่อหรือเปล่าถ้าหล่อแล้วยิ้ม ถ้าหล่อแล้วยิ้มเลย เฮ้ย สาวๆเพียบเลยโตมานี่ ฮะ ชอบไหมสาวๆมาอุ้มชอบไหม ชอบไหมลูก อายุกี่เดือนแล้ววันนี้น่ะ ฮะ วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วครับ2 เดือนกับอีก15 วัน อยากเดินแล้วอยากยืนแล้ว2 เดือนละ อยากยืนแล้วแค่2 เดือนอยากยืนอยากเดินแล้ว เหรอ คิดถึงแม่ไหมครับ คิดถึงแม่ไหม ฮะ คิดถึงแม่ไหมลูก คิดถึงแม่ไหม ฮะ ไม่คิดถึงเหรอ ไม่คิดถึงแม่ไม่ให้มันกินนมนะ เอ้ยยิ้ม พ่อไปไหนพ่อโบไปไหน ฮะ พ่อโบไปไหน ฮะพ่อโบไปไหน ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปจมูกมัน ว้ายเอ้ย